ศาลรัฐธรรมนูญสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติและประชาชน ศาลรัฐธรรมนูญ พิทักษ์ความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญนั้นถือเป็นกฎหมายสูงสุดที่มีความสำคัญ โดยเป็นกฎหมายแม่บทของกฎหมายอื่นๆในประเทศ และยังเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจหน่วยงานต่างๆของรัฐและคุ้มครองและรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชน กฎหมายอื่นใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ โดยมีองค์กรที่ทำหน้าที่เฉพาะในการควบคุมความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมาย ซึ่งในประเทศไทยองค์กรดังกล่าวก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจกล่าวได้ว่าเกิดขึ้นโดยเจตนารมณ์ของประชาชน การที่ศาลรัฐธรรมนูญควบคุมมิให้บทบัญญัติแห่งกฎหมายใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญจึงเป็นการรักษาเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงผ่านบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญอีกด้วย ศาลรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เนื่องจากรัฐธรรมนูญได้บัญญัติรับรองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลไว้ ศาลรัฐธรรมนูญจึงทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญได้รับรองและคุ้มครองไว้ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่ดังกล่าวผ่านคำวินิจฉัยมีตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง สิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการประกอบอาชีพ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยวางหลักไว้ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า บทบัญญัติที่ห้ามมิให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่ขายอาหารหรือเครื่องดื่มขายอาหารหรือเครื่องดื่มภายในเวลาที่กำหนด เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานก่อนนั้น เป็นการจำกัดเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือการประกอบอาชีพและการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างภาระให้แก่ประชาชนผู้ประกอบอาชีพสุจริตอื่นๆที่มีความจำเป็นต้องบริโภคอาหารและเครื่องดื่มในเวลาดังกล่าว ทั้งยังเป็นทางให้ประชาชนผู้ประกอบสัมมาชีพต้องตกอยู่ในอำนาจครอบงำของเจ้าหน้าที่โดยปราศจากเหตุผลอันสมควรอีกด้วย สอง สิทธิในทรัพย์สินของเจ้าของหรือผู้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้น ศาลรัฐธรรมนูญได้วางหลักเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้ว่า การจำกัดสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้โดยเกินความจำเป็นและกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธินั้นจะกระทำมิได้และไม่สอดคล้องกับหลักการพื้นฐานของการปกครองระบอบเสรีประชาธิปไตยที่รัฐจะต้องคุ้มครองและรับรองสิทธิในทรัพย์สินของประชาชนเป็นสำคัญ และหากมีกรณีใดที่เป็นข้อยกเว้นให้รัฐก้าวล่วงเข้าไปลิดรอนสิทธิในทรัพย์สินของประชาชน รัฐจะต้องรับผิดชอบในการชดใช้ค่าทดแทนเยียวยาที่เป็นธรรมตามควรแก่กรณี ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม สิทธิของคู่ความในคดีอาญากรณีการสืบพยานในศาลต่างประเทศ ว่าจำเลยย่อมได้รับการรับรองและคุ้มครองสิทธิในกระบวนการยุติธรรมไว้ ไม่ว่าจะเป็น สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาโดยเปิดเผย การได้รับทราบข้อเท็จจริงและตรวจเอกสารอย่างเพียงพอ การเสนอข้อเท็จจริง ข้อโต้แย้งและพยานหลักฐานของตน การมีสิทธิที่จะให้คดีของตนได้รับการพิจารณาอย่างถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม และมีโอกาสในการต่อสู้คดีอย่างเพียงพอ ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลรัฐธรรมนูญยืนยันความเสมอภาคให้กับประชาชน รัฐธรรมนูญได้บัญญัติเรื่องของหลักความเสมอภาคไว้ และห้ามมิให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้ยืนยันเรื่องของความเสมอภาคให้กับประชาชน โดยการวินิจฉัยให้บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่มีลักษณะเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมีตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง ความเสมอภาคของชายและหญิงในการใช้ชื่อสกุลนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่า สิทธิการใช้ชื่อสกุลเป็นสิทธิของบุคคลที่จะแสดงเผ่าพันธุ์เทือกเถาเหล่ากอของตน และเป็นสิทธิที่ทุกคนมีอยู่อย่างเท่าเทียมกันโดยมิได้มีการแบ่งแยกว่าเป็นสิทธิของชายหรือหญิง สอง ความเสมอภาคของชายและหญิงมีสามีในการยื่นเสียภาษี ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วางหลักไว้ว่า การที่มีกฎหมายบัญญัติให้สามีและภริยาที่ได้อยู่ร่วมกันตลอดปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว ต้องถือเอาเงินได้พึงประเมินของภริยาเป็นเงินได้ของสามี และให้สามีมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการยื่นรายการและการเสียภาษีนั้น ถือเป็นการไม่ส่งเสริมความเสมอภาคของชายและหญิง และยังเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล เพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องของสถานะของบุคคลภายหลังจากการสมรส สาม ความเสมอภาคของผู้พิการในการสอบเข้ารับราชการไว้ว่า บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เปิดโอกาสให้มีการใช้ดุลยพินิจกว้างขวางเกินความจำเป็น อันอาจส่งผลให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ ถือเป็นการตัดสิทธิของคนพิการตั้งแต่ต้น โดยไม่เปิดโอกาสให้คนพิการสามารถสอบคัดเลือกได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป และไม่มีโอกาสแสดงความรู้ ความสามารถอย่างแท้จริงที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนั้นเสียก่อน ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลรัฐธรรมนูญเชิดชูหลักนิติธรรม รัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสอง บัญญัติให้รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และหลักนิติธรรม ซึ่งที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญรับรองหลักนิติธรรมในเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับสิทธิของบุคคลในการถูกดำเนินคดีอาญา ไว้ในคำวินิจฉัยเรื่องบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ที่มีลักษณะเป็นบทสันนิษฐานความผิดของผู้ต้องหาหรือจำเลย ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และอีกหลายคำวินิจฉัยที่ยืนยันหลักการดังกล่าว ส่งผลให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติต้องตราพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดในทางอาญาของผู้แทนนิติบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม เจ็ดสิบหก ฉบับ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักนิติธรรมตามแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว ศาลรัฐธรรมนูญสนับสนุนความรู้ด้านคดีรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน นอกจากภารกิจด้านงานคดีแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญยังมุ่งส่งเสริมความรู้ด้านคดีรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน โดยศาลรัฐธรรมนูญได้มุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระหว่างองค์กรศาลภายในประเทศ ได้แก่ ศาลยุติธรรม และศาลปกครอง รวมทั้งองค์กรศาลในต่างประเทศ ได้แก่ ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐเกาหลี ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐตุรกี ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐออสเตรีย ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐชิลี ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินา รวมถึงพัฒนาองค์ความรู้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ อีก สิบเอ็ด แห่ง อีกทั้งยังมีโครงการพัฒนายุวชนศาลรัฐธรรมนูญที่ได้มีการจัดต่อเนื่องด้วยวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติได้เห็นถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศและตระหนักในคุณค่าของสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ตลอดจนให้ทุนสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์แก่ผู้ขอรับทุนที่จัดทำวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ คดีรัฐธรรมนูญ กฎหมายมหาชน ศาลรัฐธรรมนูญ และสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราได้ทำในวันวาน ยังคงทำอยู่ในวันนี้ และจะทำหน้าที่ของเราสืบต่อไปในวันหน้า